สถานีรถไฟแม่พวก สถานีรถไฟเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางธรรมชาติบ้านแม่พวก ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ปัจจุบันดูแลโดยชาวบ้านบ้านแม่พวกที่ได้ขออนุญาตจากการรถไฟใช้อาคาร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนโดยเฉพาะเด็กๆ สิ่งที่น่าสนใจคือสถาปกรณ์อันสวยงามที่ขึ้นอยู่ตั้งแต่รัชกาลที่ห้า ถือเป็นสมัยรถไฟที่เก่าที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ปัจจุบันรถไฟแห่งประเทศไทยยุบสถานีและเปิดตัวที่สถานีแทน ดังนั้นให้เปิดนักท่องเที่ยวเข้าชมสถาปัตย์แห่งเก่าจึงเป็นที่น่าสนใจ และยังรักษาคุณภาพทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมไว้ ดังนั้นแนวทางอนุรักษ์และพัฒนาที่เป็นไปได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงและมีประโยชน์ต่อไป ใครวางแผนจะไปเที่ยวแพร่ก็อย่าลืมไปแวะชมสถาปัตย์เก่าที่สถานีรถไฟบ้านแม่พวกด้วย ไปไม่ถูกสอบถามได้ที่พัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่นะคะ อย่าลืมไปแวะชมแวะเที่ยวกันนะคะ